เลิกประชุมแล้วพี่น้อง
จะกินเหรออ้วนแล้วนะ
เลิกแล้วไปไหนต่อ
แรง
จะไปก็ไผ่จะไปก็ไผ่พี่พาพ่อไปไปซิบไปน้ำกันบอก
ไปไหนต่อ
หรือว่าจะไป
อะไรนะ
ไปกินตีน้อยไหมคะ
เดี๋ยวรอรอรอพ่อปุ้ยก่อน เดี๋ยวพ่อปุ้ยก็มา
อ๋อตอนฉันเลยเหรอ
เอาหนูกลับกับพี่อาร์มเหรอ
ไม่ อันนี้ของหนู พี่เต้ยนะหนูไปเอาพัสดุไม่มีไม่
ไม่ของยังอ่ะพี่ พระอภัยมานี
ไป
เขียนชื่อสวยมาก
สวยไหม
ตำบลแพงหรือเปล่า
สวยไหม
สวยมาก
ต่อไปจะคิดเงินแล้วถ้าสวย
ข้างละยี่สิบได้ไหม
พูดเล่น
แม่ล้อพ่อบอก
แม่นสิไปกับไผไปกับแม่บ่
ถ้าแต่งต้องรีบไปหาพี่ตะวัน
เอาเข้าก็ไปน้ำกันได้หรอ
เออไปด้วยกันเดี๋ยว
พี่จะได้เอาแต่ง
น้อง
รอ
ตาแต่งแก้มแต่งอะไร
จะไปก็ไผ่
ฮะ
ให้จะได้แบบว่าครบเซต
น้องไปก็ไผ่
จักแล้ว
ของงานเริ่มเมื่อกี้ของคุณแม่
ถามติล่ะ
ตังนะคะแล้วก็พี่อา
ต้องรีบไปหาพี่นะ พี่จะได้แต่งแบบว่ามีเวลาเยอะๆ
เดี๋ยวรอพ่อปุ้ยก่อนเดี๋ยวพ่อปุ้ยก็มา
เพราะว่า ถ้าเกิดหนูไป
เพราะว่าหนูไปที่ไหนก็ได้แต่ว่าที่ต้องสวย
สวยไหมสวยหน้าก็สวย สวยอยู่แล้วไง
แม่
เดินไปหาพี่ได้เลยไม่ต้องเกรงใจจริง
ผู้ใดเปิดเพลง
อย่ามาเปิดเด้ออืม
มันง่ายๆง่าย
พี่แพ็กล่ะ
กำลังออกมาจ้า
เอาเหรอ
ๆขึ้นมาเนี่ย
แม่นอิหยังล่ะนั่น
หอมอะไรเนี่ย
หอบหยัง
ของ
หอมมาก
ผมปลอมบ่
บอแม่ อุ้ยผมนึกว่าจะไปซื้อไม่ได้ไปซื้อเลย
ผมแบบใด ผมยาว ผมสั้น
ทั้งทั้งยาวแล้วก็ทั้งแฮปปี้เพราะว่าหนูใส่สองอันก็เยอะแล้วไหมเมื่อวานนี้ก็ได้อันเก่ามาใช้
อันเก่าเอาไปซักแล้วก็เอาเครื่องมารีด
เปลี่ยนมันบ่ไหวอีหลีมันหยือแบบหยือแฮง
น้องน้องไม่ไหวแล้วเหรอ
มันไม่ไหวแล้ว
น้องเสื่อมสภาพแล้วเหรอ
พี่จอนไปกินตีน้อยไหม
เขาจะเราจะไปเบิ่งหมอละ
มีแผนจะไปดูหมอลำ
หมอลำอยู่ไส
แม่วันนี้บ้านบ้านพี่แทนเขามีงานบุญกฐินจ้างอีสานนครศรี
เอาบ่
แม่เพิ่นปูศาสตร์มาให้แล้วเพิ่น
ปาดอยู่ไกลบ่
เออ แม่บัวธรรมทาบ้าน
ฮะลำพอง โอ้บ่ไกล
แม่บัวธรรมทาบ้านสิมาวันนี้ปูศาสตร์ไว้เสียที่ประสาท
ไกลบอยายจอน รถสิบโลบอกโลประมาณ
เออ
หัวมามาตีถนนไงเลยดิมีสภาพ
เหมือนก็ไปจะไป
นะถ้าเป็นจ่อยดิ
บ๊ายบาย
นี่เพื่อนจะไปได้ล่ะคุณลูกเกินนี่
ไปตีน้อยไหม
เมื่อวานไม่ได้ไปกิน
เจอกันตีน้อยไหม
แม่ ไปไหน
ไป นั่นแล้วไปห้าวนัดกับมีกินตีน้อยปะล่ะ ถ้ามีใจก็ตามไปนะจ๊ะ
อาจารย์
เอ้ย
อยากมีใจจังเลย
วิ
ไปตามไปแล้วจะได้ใจไหมเนี่ย
ได้สิ
จะไปหรือไหมนี่ เออโอเคไป โอเครู้เรื่องไปหน้าบ้านนะ ออกไปตอนนี้นะเขาปูสาดไว้แล้วแม่อีเพชรปูสาดไว้แล้ว
เฮ็ดจังไหนอีหลาบัดนี้เฮ็ดจังไหนอีพ่อเขาบ่อยู่บัด
โอเคจะไปทางหน้าบ้านไป
ฮะ
หลอดพ่อ
สิไปสิเป็นจังไหน
บอกเลยไปวงบอกแล้วที่ไปวงหนึ่งละแม
ฮะ พ่อบ่อยู่แล้วสิ
พ่
่
เป็นจังไหนนี่
อหลอดพ่อ
เออ ตลกบ่ม่วนกันเลย
เอ้า
ยากอีกแล้ว
ทีมน้อง
อุ๊ยพ่อข่อยแหม
คำสั่งเนาะคำสั่งก็คือคำสั่ง
ผู้ใดสิมาเป็นฤาษีให้
เดี๋ยวเราจะไลฟ์สด
คำสั่งฟ้าผ่าฮ
บัดนี้
มันมีอยู่หั่นละ
ะ
ไปบอกว่า
ฤาษีติ
อยู่นี่ขับรถไปเลยก็ได้
ผู้ใดผู้ใดสิเป็นฤาษี
ไอ้ทอมดิ
หืม
กลับมา
อุ้ยพ่อ
เดี๋ยวหนูเป็นแทน
เป็นไอ้ทอม
หลอด
อ่าเดี๋ยวเพิ่นก็สิ
อะไร
เดี๋ยวหนูเป็น
ปรับเปลี่ยนของเพิ่
พ่อหลอด
แทน
นเองนั่นล่ะอืม
จะไม่อยู่แล้ว
คิดถึงน
อยู่
อ้าว
ะ
ดิ
อืม
อยู่
ไม่อยู่วงเราไงย้ายอยู่วง
อุ้ยเรา
อยู่
หนึ่ง
เราเราเราขึ้นนั่นเติ้งนั่นเราเห็นโดดเที่ยหนึงแล้วมื้อนี้เราคิด
เออ คิดนะ
คิดหลาย
คิดฮอดอีหลา
เออ
เดี๋ยวพวกหนูไม่มีงานพวกหนูก็จะไปหา
ตั้งอกตั้งใจทำงานตั้งใจทำงานอย่าไปแคร์
เออ
อืม
เรื่องไม่เป็นเรื่อง ไม่ต้องไปสนใจปล่อยผ่าน
เออ กำลังกำลังใจหลายอยู่เนาะล่ะ
เออปล่อยผ่าน ปล่อยผ่านปล่อยผ่าน
กำลังใจหลายอยู่กำลังใจเราเยอะอยู่
เออบ่ต้องไปบ่ต้องไปสนใจบ่ต้องไปห่วง
เก่งที่สุดแล้ว
คิดมองโลดคันคันคนมัน เต็มร้อยอ่ะ มันบ่มามีวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นหรอก ปล่อยผ่านไปเลย จบ
เขาก็แค่อยากได้
แม่นกำลังใจ
คนที่ภาควิจารณ์เขา
อ่า
เขาก็เขาต้องการยอดวิวเขามันเป็น
ไม่มีความสุขหรอก
ยอดวิว
เอ่ออันนี้ของเขา
เขายอดวิว
เฉย
ก็คือจำไว้เลยว่า
เฉยหาแสง
คนที่สร้างเราคนที่นั่นคือพ่อแม่เราแล้วก็หัวหน้าวงเรากับองค์กรของเราแค่นั้น
ไปคือเก่าเฮานี่ล่ะเฮ็ดตัวสบายๆไปอยากว่าหยังก็ว่าไป
ข้างนอกผู้ใดสิวางได้ก็สร้าง เห็นยังไงก็ช่างนั่นแหละ
จำคำเว้าบอสเราบอกไว้โลด
นั่นแหละพ่อพ่อหลอดสอนก็จำเอา
เราเคยเรามาจากไหน เราเคยเป็นยังไง
อืม
เราก็เป็นไปอย่างนั้นตลอดไปฮักหมู่ฮักพวกฮักพี่ฮักน้องฮักกันเบิดทุกคนนั่นล่ะเฮ็ดคือจั่งเฮาอยู่นำกันซุมื้อนี่ล่ะบ่ต้องไป
นั่นแหละ อืม
ๆกำลังใจเยอะ
เอ่อบ่ต้องไปคิดว่า
อืม
กำลังใจ
อิจฉาคน
กำลังใจเยอะ
เยอะอยู่กำลังใจหนูเยอะ
สิอิจฉากูบ่น้อคน สิว่าหยัง
แม่น
อยู่ลูก
กูบ่น้อไม่ ทุกคนคือ
คือเสมอต้นเสมอปลาย
เออ
ครอบครัว ทุกคนคือครอบครัวเรา
เดี๋ยวพ่อว่างๆพ่อก็สิมายามดอก มายามดอก
สิว่างบ่ล่ะพ่อวงหนึงน่ะ
เออบ่ค่อยว่างเพราะว่าปิดวงพุ่นล่ะ
เออ
ลูกคอยน้อยใจก็อยู่ว่างว่า
มื้อใดเฮาว่างเขายังไปมื้อใดเฮาว่างเขายังไปยามเราเอามื้อใดเราหมาน
พ่อแหลมมา
มื้อใดเราหมานเฮาก็ไป
พ่อแหลมมา ขึ้นฮอดขึ้นฮอดคนน้อยเพิ่นมา
เออ
ผู้ใดว่า
พ่อแหลมขึ้นฮอดอีหลาคนน้อยเพิ่นว่า
พ่อแหลม เปลี่ยนกันบ่พ่อแหลม
เออตอบหน่อย ตอบตอบปุ่มหน่อย
มื้อใด
เอาพ่ออย่าให้สิละพ่อ
เอาอย่า
เออ
มันซึมอยู่ในสู
ร้อง
เอ
อย่าให้อย่าให้มาให้เฮ็ดหยัง
อ
ฮัลโหล
อีหนึ่งมาว่าหัวซ่าพอแล้วอีหนึ่งเปลี่ยนโทรศัพท์ใส่เอาแล้ว
ป้าใส
แอบ
อีพ่อสิไปแล้วเด้เนี่ย
ทางมากับ
อีพ่อสิไปแล้วอีพ่อให้แล้วเด้เนี่ย
เออ
อีพ่อหลอดแล้วให้ละซื้อ
เออก็คือเก่าหั่นล่ะก็คือเก่าหั่นล่ะฮักแพงทุกคนคือเก่าหั่นล่ะแช
อืม
บ่มี
มื้อมื้อใด
ตมาเล่นนำคือเก่าหั่นล่ะ
งานเดี๋ยว
มื้อใดเฮาว่างเฮาก็ไปเบิ่งหน้าเวทีมื้อใดเราได้มาลัยหลายๆเฮาจังจอบไป
แม่น มา
เอา
ได้เลย ได้เลย
ไปหาหรือไปเอามาอะไร
ไปไปเอามาลัย
เป่ามาไล่
อย่าลืมลูกเด้อพ่อเอาพ่อพ่อมาได้ค่ะ
จ้า อ้าวปาโก้สวัสดี
อ้าวพ่อสวัสดีค่ะ
โอ้ยพ่อโก้สวัสดีค่ะ
โอ้ยใจเสียพร้อมเด้มือนี่
โอ้ยเสียเสียคนหน่อย
เอาฮักเพงคืออ้วนแท้นั่น
ผู้ใด ฮะ
ฮักเพงคืออ้วนแท้
ตอนแรกไปแล้ว
ควรบ่
พ่อครับ มื้อนี้พ่อพักบ่
แม่น
จอดนอนไส
อันเด้
อ๋อ ว่าอยู่ แม่มานำบ่
มื้ออื่นมื้อ มื้ออื่นออกงานบ่
แม่นค่ะ
โอ้โอ้อย่าให้
มื้ออื่นออกงาน
อย่าให้อีพ่ออย่าไปแล้วพี่น้องนะครับ
ข่อยละมักมาเล่นตลก
วันนี้ไม่ใช่ข่าวลือนะครับ เป็นเรื่องจริงพอหลอดต้อง
คนละเสียดายจะบ่ได้ไปเล่นตลก
ไปกลับไปอยู่วงหนึ่งแหละเพราะว่า
ไม่ลั่นไม่ลั่น
เพราะว่ามาช่วยงานวงสองช่วงเปิดวง
เอาไอหลีข่อยมักจะเล่นตลกแฮงนี่พ่อเออคนในหัวย้อนเจ้าอยู่ดี
นะครับ ตอนนี้อะไรอะไรก็
แม่
เล่นเข้ากันกับพี่อัน
ลงตัวแล้วมันบ่พ่อ
ทุกอย่างมันลงตัวแล
ไอ้บอยไปเล่นเข้ากันได้อีหลี
ทุกอย่างลง้ตัวแล้วทีนี้ก็เลยต้องดึงตัวกลับ
ว เจ้าอยาแอบเช่น
แม่ แม่ แม่เซากินมาม่าญ้อนทรงผมพ่อหลอด
อืม อย่างมันคือมันคือเสียนมามาบ่เอ้ย
มันคือเส้นมาม่าก็เลยเลิกกินเลย
คือเสียนมามา กูขี้เกียจดิ
ขี้เดียดมาม่าไปเลย
ใส่เลยนี่ ปันนั่นบ่เดิน
มันเป็นเส้นนี้มันเป็นทรงนี้
คนละเซนคนละเซน
อ๋อ
ทรงพุ่นทรงพุ่น
ว่า
เออทรงหยองพุ่นพี่หยองพุ่นทรงอันนักฟุตบอล
ประชุมติมื้อนี้
ประชุมแล้ว
จ้าลูก
อ้าวพ่อหลอดก็ให้
แล้วพ่อ
โชคดีโชคดี
โอวาทลูกๆเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอให้พ่อเดินทางปลอดภัยโชคีดีโชคดี
ก็ให้พ่อโชคด
ครับ
โชคดี
ลูกๆก็คือกันนะครับทุกคน
อยู่ในใจเสมอล่ะหลอด
แห้งๆมันมัน
เอ้า
พ่อ
สิไปไส
เลาสิไปวงหนึ่ง
คำสั่งแล้วคำสั่งออกมาแล้ว
เอ้าไผให้เจ้าไป
กลับไปหนึ่ง
ฮะ
บ่บ่บ่อย่ามาอย่ามาสิมาให้หยัง
ไปเจ้าคือถามมาไปให้เจ้า
พี่พ่อไปกินน้ำกันเตะ
ฮะ
ไป
ฮะ
ครับก็เป็นข่าวดี
บอสบ่ให้เจ้าไป
ทั้งข่าวดีทั้งข่าวร้ายนะครับ
เออ
เดี๋ยวเรียกกับกับพี่หลิวก็ได้
พี่น้องเฮา
ผู้ใดนอนอยู่ตั้งแต่
ฮะ
ผู้ใดนอนตั้งแต่
เอาก็เจ้าของรถเขาพุ่นล่ะเนาะ
เดินทางปลอดภัยเด้อพอเด้อ
โอ้เออเออ
ไปออกเดินทางก่อนบัดนี้
ไป
พ่อเอ้ยอย่าห่วงลูกห่วงเต่าทางนี้เด้
ก็หน่อยสิออกเดินทางแล้ว เหตุงานสองเหตุงานสองอย่าง
อ
โอ้
แล้ว
อ่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกัน
ยห่ามึง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
เอากะเว้าอีหลีอย่าห่วงลูกห่วงเต่าทางพี่
แค่อยู่น้ำกันก็คิดฮอดอยู่